สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีลูกค้ามาทดลองใช้งานถึงที่บริษัทเลย ลูกค้ามาจากกรุงเทพนะคะ มาทดลองใช้งาน สแต็กเกอร์แมนนวลรุ่น WMS15 น้ำหนัก 1.5 ตัน ยกสูง 2 เมตรค่ะ ค่ะสแต็กเกอร์ของเรานะคะ ยกขึ้นลงด้วยระบบแมนนวล รับประกันไฮดรอลิก 1 ปีค่ะ เดินหน้าถอยหลังด้วยแรงคนสำหรับใช้งานพื้นที่แคบหรือเป็นใน warehouse นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ฝ่ายขายของเราพร้อมให้บริการตลอดค่ะ